ว้าว
วันนี้เป็นวันเกิดของโบรามนี่นะ
โบรามจะต้องชอบเค้กโปโรโรอันนี้มากๆแน่ๆเลย ไปกัน เดี๋ยวฉันถือเอง
ไม่นะ
ฉันจะถือเองไง
เดี๋ยวฉันถือเอง เดี๋ยวฉันถือเอง
ขอ ทำไงดี
Oh my god.
อ๋อเป็นความผิดของคนนั้นเต็ม
ทำยังไงกับเค้กดีเนี่ย ไปซื้อกันอีกรอบเถอะ
Let's go!
Close. Oh no.
ๆประตูก็ปิด
ประตูปิดนี่นาทำไงกันด
ทำไงกันีดี
ถ้างั้นพวกเราก็มาทำเค้กด้วยกันซะสิ
ไปกัน
ไปซื้อกันอีกรอบเถอะ
ว้าวสวยจริงๆเลย สวยมากๆเลย
ทดา
ทาดา
ทดา
ว้าว
โบรามจะต้องชอบมากแน่ๆเลย
จะต้องชอบมากๆแน่นอนอยู่แล้ว
พวกเราต้องเตรียมปาร์ตี้ให้เสร็จก่อนโบรามกลับมา
เข้าใจแล้ว
สวัสดีโบราม
หวัดดีโบราม
ทำไมพวกเธออยู่นั่นล่ะ
อ่ะไม่ได้ ไม่ได้
ฮะทำไมล่ะ อะไม่ได้
No, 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 no.
โบรามเธอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะเสื้อ
เข้าใจแล้ว
พวกเราเองก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อกันดีกว่า
ใช่แล้วเสื้อเสื้อ
รีบไปกันเถอะ
ใช่เลย
ทาดา
เจ้าชายจริงเหรอ
เจ้าหญิงโบรามมาเถอะ
เจ้าหญิงโบรัม ว้าว
ว้าว
เดรสสีแดง
ว้าว ว้าวเธอสวยจังเลย
พวกเราเตรียมเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้ไว้ให้เธอแหละ ของขวัญ
Thank you.
ว้าว ว้าใหญ่จังเลย
Thank you.
ถ้างั้นพวกเราได้เวลาตัดเค้กกันแล้วล่ะ อู้ อร่อยไหมล่ะ ดูสิ
ไม่ได้บารามกินแต่ส่วนที่มีคำว่าทุบเขียนอยู่สิ
ฉันขอกินหน่อยนึงนะ โบรามนอกจากนี้พวกเรามีของขวัญให้เธอด้วย
อะไร
ฉันก็มีเหมือนกัน
ว้าวสุดยอด
ทาดาของขวัญ
ขอบคุณที่สนับสนุนฉันมาตลอดนะ
boramtube ลอบ
อันนี้ของ boramtube ทอยรีวิว
ทอยรีวิวบล็อกขอแสดงความยินดีด้วยนะ พวกเรามีความสุขอย่างนี้แล้วมาเต้นกันดีไหม
เต้นก็ดีนะ
ว้าว แล้วคราวหน้าพวกเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะ ลาก่อนนะทุกคน
ลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อนบารามบาราม
โอ้ เอเวอร์แลนด์สโนว์บัสเตอร์ดูสนุกจังเลย
อยากไปมั่งจัง
อยากไปด้วยจัง ว้าว น่าสนุกจัง ฉันเองก็อยากลงไปมั่งจังเลย
อะฉันมีความคิดอะไรดีๆแล้ว ทดา ดูนี่สิ
นี่มันเราจะทำอะไรมั่งงั้นเหรอ
นายน่ะเงียบๆไปแล้วดูดีๆ โอ้มันลึกกึกเกย
นี่มัน
เปลี่ยนจอด้วยเวทมนต์กัน ตามฉันมาเร็วเข้า Come on come on
โอ้ไปไหนนะว้าสุดยอด
คอนั้นโดจิ เราไปเล่นข้างนอกกัน อะไร พวกนายไปนั่งเครื่องเล่นเอเวอร์แลนด์สโนว์บัสเตอร์กันเองอย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็อยากไปด้วยนะ
ฮะ boram มาตอนไหนเนี่ย
เอ๊ะ ดูเหมือนพวกนายกำลังเล่นสนุกเลยนะ ขึ้นอีกกัน
boram ใส่แจ็คเก็ตมาด้วย
อ้าหนาวจัง
อ่าหนาวจังเลย
พวกเราเองก็ควรใส่แจ็คเก็ตเหมือนกัน
พวกเราไปหาแจ็คเก็ตใส่กัน
เดจิโคนัน ทุกๆคน
ฮะว่าไงนะ
โคนัน เดจิ ฝากเอาหมวกมาให้ฉันหน่อยสิ
โบรามขอพวกเราให้เอาหมวกมา อ่ะเอาไปซะให้ตรงนี้นะตรงนี้ อ่ะได้ไปแล้วไปกันไปกัน โบรามเรามาเดินขึ้นทางลาดไปกัน
พวกเราไม่เห็นต้องเดินเลย พวกเรานั่งเจ้านี่ขึ้นเขาไปก็ได้
จริงเหรองั้นเราก็ไม่ต้องเดินแต่นั่งเจ้านี่ขึ้นไปแทนตามฉันมาเร็วเข้า โบรามดูนี่ดูสิ
มันจะต้องสนุกแน่
ฉันนะนะไม่กลัวเลยไม่เห็นน่ากลัวเลย
สนุกจริงๆเลย
ข้าวโพดอร่อยที่สุดเลยข้าวโพด ดูเธอกินสิกินจากหัวด้วยหัวน่ะ อ่าหัวของฉัน ไม่สิกินไปทั้งหน้าทั้งหัวเลยทำไมเป็นคนที่โหดร้ายขนาดนี้ไปกันเร็วเข้า เอเวอร์แลนด์สนุกมากๆเลยล่ะ boram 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 โอ้ย boram อยู่ตรงนี้เอง ฮะเจอตัวแล้ว
A is for apple, A, A, apple, A, A, apple, A, apple. B is for baby, B, B, baby, B, B, baby, B.
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วล่ะ
boram เจอตัวแล้ว
boram เจอตัวแล้ว
พวกเราไปเล่นเกมด้วยกันเถอะ
ไปเล่นเกมด้วยกันเถอะ
ก็ได้ก็ได้ไปเล่นกันเถอะ
ตาฉันแล้ว
ฉันด้วย
เออของฉันเข้าไปหนึ่งแล้ว
อะไรกัน วิบวับวิบวับจังเลย
ตกใจแล้ว boram ตกใจแล้วตกใจแล้วล่ะ
ช็อกไปแล้วช็อก
ดูเธอสิตอนนี้ช็อกไปเลย
ฉันกลายเป็นหมูทองคำล่ะที่นี่มีทองคำอยู่เต็มไปหมดเลย
โอ้ไปกันรีบไปกันเถอะ
มีทองคำเต็มไปหมดเลย
มีเยอะจังเลย
พวกเรารีบกลับบ้านพวกเรากันเถอะ
ไปกันไปกัน
ฉันถึงเป็นคนแรกด้วยล่ะ
สุดยอดสุดยอด
สนุกสุดยอดเลยสนุกมากๆเลย
ฉันอยากกลับไปเอเวอร์แลนด์อีกเอเวอร์แลนด์สนุกมากๆเลยล่ะ
ฉันด้วย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราค่อยกลับไปเล่นกันที่เอเวอร์แลนด์อีกคราวหน้ากันเนาะ
ครับ
ลาก่อนทุกคน
ลา
ลาก่อน
ดูฉันสิดู
ตายจริงกลายเป็นปู่ไปซะแล้ว